สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ 21 มีนาคม 2022 กัน สำหรับยูโรนะครับ ก็อย่างที่เห็นอยู่ตลาดนั้นกลับมา balancing แล้ว แล้วกรอบในการ balancing ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ ว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้ หลังจากที่มัน break trend line ที่เราดูไว้เมื่อวันศุกร์นะครับ บอกไว้แล้วว่าหลังจาก break trend line ปุ๊บ สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นได้ก็น่าจะมีสักประมาณสัก 2-3 สถานการณ์นะครับ แต่ว่า low ที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็น low ของช่วงนี้แหละ ก็คือ trend down รอบนี้จะจบอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้เนี่ย ปรับสถานการณ์ทั้งหมดกลับมาเป็น neutral เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปก็จะเทรดยากประมาณหนึ่ง เพราะมีโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะเป็น two side market จะ balancing โดยเราคาดการณ์ว่าถ้าหากว่า short term bias นั้นยังเป็น neutral อยู่ ตอนที่ราคานั้นลงมา test initial support เราน่าจะเห็น buyer นะครับกลับมา active แถวๆนี้ในระยะสั้น จากนั้นก็น่าจะ balancing อยู่เหนือ initial support เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าตลาดนั้น back up กลับขึ้นไปสู่ initial resistance zone ที่ราคา 11130 ถึง 11195 รวมถึงที่ high ของเมื่อ 2 วันที่แล้ว 11351 ถึง 11448 เราก็น่าจะเห็น responsive seller กลับเข้ามา active แล้วจากนั้นก็ตลาดก็น่าจะ balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าตลาดสามารถเบรกลงมาใต้ initial support ได้นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณ weakness เพียงแต่ว่าเป็น weakness ใน intraday time frame เท่านั้น จากจุดนั้นเนี่ยตลาดก็น่าจะกลับลงมาถึง support zone ด้านล่างๆได้ เพราะฉะนั้น balancing range ตอนนี้ล่าสุดนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่สวิงนี้แหละ ตลาดน่าจะ balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับปอนด์ดอลลาร์เองก็เช่นเดียวกันนะครับ เรามี short term bias เป็น neutral มาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือตลาดนั้นเป็น two side market ราคานั้น down กลับลงไปด้านล่างสู่ HVN buyer กลับเข้ามา active พอดีเป๊ะ จากนั้นราคาขึ้นไปสู่ด้านบน seller กลับเข้ามา active พอดีเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์วันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ short term ยังคงเป็น neutral อยู่ใน intermediate time frame ตราบใดที่ราคานั้นยังโฮอยู่ใต้โซนนี้ 32714 ถึง 32819 Intermediate bias ก็ยังคงเป็น neutral bearish ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของปอนด์ดอลลาร์จะแย่กว่ายูโรนิดนึง เนื่องจากว่าในภาพใหญ่ ในภาพรวมถ้าเราดู Daily Chart เราจะเห็นว่าสำหรับปอนด์ดอลลาร์เรามี minor trend line นะครับอยู่ที่นี่ ราคายังขึ้นไปไม่ถึงด้วยซ้ำแตกต่างจากยูโรที่ minor trend line ของยูโรนั้นโดนเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในภาพรวมใน time frame ระยะกลาง Seller ยังคง control market อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย intermediate bias จึงเป็น neutral bearish ต่อไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก short term bias เป็น neutral ก็มีสิทธิ์สูงที่เราจะเห็นตลาดนั้น balancing อยู่ในกรอบนะครับระหว่าง initial support ที่ราคา 30742 ถึง 30877 ขึ้นไปจนถึง initial resistance zone 32058 ถึง 32137 โดยที่ seller น่าจะมี power มากกว่านิดนึง นั่นหมายความว่าถ้าราคานั้น back up กลับขึ้นบน การหา short setup น่าจะ make sense มากกว่า ถ้าเราดูจาก bias ในภาพรวมนะครับ intermediate bias กับ big picture bias ยังคงเป็น neutral bearish อยู่สำหรับ pound dollar สำหรับทองคำนะครับ ตอนนี้ตลาดกลับเข้ามาอยู่ใน balancing phase แล้ว อย่างที่บอกนะครับว่ามีโอกาสสูงมากว่าในสักประมาณ 2-3 วันนี้เนี่ยราคาน่าจะ balancing อยู่ในกรอบนี้ จริงๆ ควรจะลงไปได้ต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ ถึงประมาณสัก HVN แต่ก็อย่างที่เห็นตอนนี้ balancing อยู่ในกรอบนี้ ราคาขึ้นไปที่นี่ seller active ราคาลงมาที่นี่วันศุกร์ buyer กลับเข้ามา active ในระยะสั้น เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าตอนนี้ทองคำกำลังเทรดอยู่ที่ value ณตอนนี้ ซึ่งยังก็ตามในภาพรวมยังคง bullish อยู่ แต่ในระยะสั้นแล้วก็ในระยะกลางนะครับ การเทรดก็จำเป็นต้องหา trade setup ประเภท fade setup นะครับ ควรหลีกเลี่ยง trend following setup เพราะการที่ตลาดนั้นเทรดอยู่ที่ value เรามักจะเห็นตลาดนั้นเป็น two side market นะครับ ก็คือตลาดนั้นจะ balancing อยู่ในกรอบแถวๆนี้ ไปสักพักใหญ่ๆ จนกว่าจะมีข้อมูลของตลาดใหม่ๆนะครับ ที่จะทำให้ตลาดนั้น move เป็น directional move ซึ่งยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นทองคำตอนนี้น่าจะอยู่ใน balancing phase การเทรดก็ต้องระมัดระวังแล้วก็โฟกัสไปที่ good trade location เป็นหลักสำหรับทองคำสำหรับ Bitcoin นะครับ นี่คือความหมายของคำว่าตลาดนั้นเทรดอยู่ที่ value นะครับ ก็คือตลาด balancing แบบนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Bitcoin balancing อยู่ในกรอบนี้มาประมาณสัก 2 เดือนกว่าแล้ว ไม่ไปไหนนะครับ แล้วก็อย่างที่เราเห็นชัดๆอยู่ว่า good trade location นั้นอยู่ที่ขอบของ balancing ทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เทรดอยู่ตรงกลางจึงมีความเสี่ยงสูงเกินไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น short หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเทรด long side ซึ่งเราคงทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Bitcoin นั้นจะเบรกออกจาก balancing นี้เมื่อไหร่ แล้วจะ balancing ไปนานแค่ไหนนะครับ แต่เรารู้อย่างหนึ่ง 80%ถ้าตลาดนั้นเบรกออกจาก balancing เมื่อไหร่ มันจะเริ่มเป็นเทรนด์ในระยะสั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมครับ balancing อยู่พักหนึ่งเป็นเดือน จากนั้นพอมันเบรกปุ๊บ ก็กลายเป็น downtrend เช่นกันระหว่างทาง balancing พักหนึ่งพอเบรกก็พุ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตลาดนั้นเบรกออกจาก balancing นี้เมื่อไหร่ มันก็จะเป็นเทรนด์ระยะสั้น แต่ก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ ไม่รู้ว่าจะเบรกฝั่งไหน ฝั่งบนก็ได้นะครับ หรือข้างล่างก็ได้สำหรับ Bitcoin โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ